ใน อี พี นี้เราจะมาประมวลภาพเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในหลายจุดในนครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งว่าในปัจจุบันถือว่าธุรกิจที่อยู่ใกล้เคียงได้รับผลกระทบโดยเฉพาะผู้ที่ว่าสัญจรไปมาแม่นบ่สะดวกสบายสำหรับทิศทางแก้ไขแม่นยังบ่เกิดขึ้นเทื่อ
Time to share.
สนับสนุนรายการโดยเครื่องดื่มชูกำลังแม็กคิงสินค้าลาวเพื่อคนลาว
Napian Yoruba.
สวัสดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการ Time to Share ซึ่งหัวข้อที่ว่าเราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ก็คือยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำท่วมในหลายๆจุดในนครหลวงเวียงจันทน์เพราะว่าในปัจจุบันถือว่าได้รับผลกระทบโดยเฉพาะธุรกิจที่ว่าอยู่ใกล้บริเวณน้ำท่วมขังและการรวมทั้งความยุ่งยากในการเดินทางของประชาชนที่ว่าจะสัญจรไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานและการได้รับความเสียหายในเรื่องของพาหนะโดยเฉพาะรถใหญ่เนาะที่ว่าได้รับผลกระทบจากน้ำเข้าจักหรือว่าเปเพเนาะเพราะว่ากระแสน้ำต่างๆและมื้อนี้เราจะมาเบิ่งความเสียหายอื่นๆที่ว่าเกิดขึ้นในทั่วนครหลวงเวียงจันทน์และมื้อนี้เราจะมาประมวลภาพความเสียหายต่างๆหรือว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนในขอบเขตนครหลวงเวียงจันทน์เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกัน และที่ผ่านไปก็คือภาพที่ทางรายการของเราประมวลมาให้ท่านได้เบิ่งคือความเสียหายนี่มันเกิดขึ้นแทบจะทุกจุดในนครหลวงเวียงจันทน์ในปัจจุบันแต่ที่น่าเห็นใจที่สุดก็คือไอ้น้องนักศึกษาที่ว่าเสาห้องแถวอยู่และน้ำท่วมเนาะบางทีก็บ่ฮู้ว่าสิไปพักอยู่ไสก็ได้นอนน้ำรถนอนน้ำโต๊ะอาหารและก็สิ่งของอื่นๆก็เสียหายโดยเฉพาะตู้เย็นหรือว่าตู้ซักผ้าหรือว่าตู้ใส่เครื่องเนาะบ่ฮู้ว่าสิยกขึ้นที่สูงบ่อนใดได้เนาะเอานำบ่ทันก็ได้รับความเสียหายฉะนั้นก็วอนทั้งเจ้าของห้องแถวหรือว่าผู้ที่ให้เช่าเนาะให้เห็นใจเขาเจ้าแน่เนาะก็ช่วยได้สำได้ก็ช่วยและอีกอย่างหนึ่งเนาะสำหรับพี่น้องที่ว่าได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนาะพยายามหลีกเลี่ยงในเรื่องของโรคต่างๆที่ว่ามันจะมากับน้ำโดยเฉพาะโรคชีนูหรือว่าโรคเหี่ยวนูนี่แหละที่เฮารู้จักกันเนาะเพราะว่าถ้าน้ำท่วมเทื่อใดก็จะมีโรคนี้มาอย่างแน่นอนฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงกับการสัมผัสน้ำเนาะถ้าว่าบ่จำเป็นก็บ่ต้องลงไปพยายามขึ้นไปอยู่ในที่สูงเนาะเพราะว่าคันเป็นมาแล้วมันจะลำบากไปตื่มเพราะว่าการไปมาก็บ่สะดวกอยู่แล้วเนาะก็พยายามเนาะและอีกอย่างนึงว่าเรื่องการ ที่ว่าเฮาเจอปัญหาแบบนี้มันก็ดีแนวนึงเนาะถ้าว่าเฮาเบิ่งในมุมบวกก็คือมันเฮ็ดให้เฮาเห็นว่าการจัดการน้ำหรือว่าบริหารจัดการกับทางของน้ำเนาะยังบ่ดีพอเนาะถ้าว่าเฮาจะไปสร้างเมืองใหม่หรือว่าวางผังเมืองใหม่เนาะเฮาก็ควรจะให้ความสำคัญเรื่องของทางของน้ำเนาะเพราะว่าของเฮานี่ยังเฮ็ดบ่ได้ดีเทื่อเพราะว่าแต่ละจุดแต่ละจุดที่เฮาผ่านคือเส้นทางที่มาจากดงนาโศกสิไปทางคิวรถสายเหนือเพื่อออกไปใส่ทางที่จะแล่นออกไปอ่าสิบสามเหนือหั่นเนาะเฉพาะทางเส้นเดียวนี่มีบ่อนท่วมอยู่ประมาณ สี่ห้า จุดเนาะคือเฮาขับรถไปเก็บภาพเหตุการณ์มาให้ทุกท่านได้เบิ่งเนาะรถเฮาก็เปเพอ่าบางตมบางโคลนทางหลุมนี่มันแตกหมดเลยแล้วก็มีปัญหาเรื่องน้ำเข้าจักแน่ตอนนี้ก็ถือว่าได้รับผลกระทบคือกันเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้ไปลุยน้ำหลายๆจุดฉะนั้นก็ถือว่าเสี่ยงที่ว่าไปถ่ายภาพมาให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ก็อย่ามันเนาะอยากให้พี่น้องได้ทันเหตุการณ์ก็เลยว่าไปอัปเดตมาให้ และบัดนี้ก็ต้องได้ใส่ใจเนาะว่าการวางผังเมืองในอนาคตของเฮานี่ต้องได้คิดในเรื่องของการจัดการทิศทางของน้ำนี่ให้มันดีขึ้นกว่าเก่าและอันนี้ก็คือสิ่งที่เฮาอยากจะเอามานำเสนอเนาะสำหรับทิศทางแก้ไขนี่ก็ถือว่ายังบ่เกิดขึ้นเทื่อเนาะเพราะว่าตอนนี้แต่ละจุดนี่ยังบ่มีการเข้าไปแก้ไขหยังเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ฝนตกมาอย่างต่อเนื่องและน่าจะยังเฮ็ดหยังบ่ได้เทื่อแต่อย่างนึงเนาะที่ว่าเฮาควรจะช่วยกันก็คือเรื่องของการระบายรถหรือว่าอยากให้มีเจ้าหน้าที่เข้าไปประจำแต่ละจุดเนาะเพราะว่าเวลารถติดเนาะมันก็ยุ่งยากน้อยหนึ่งเพราะว่าบางคนนี่ไปฮอดแคมป์น้ำแล้วก็บ่กล้าลงเนาะโดยเฉพาะรถเตี้ยหรือว่ารถที่เป็นรถกระป๋องรถน้อยรถเก๋งเนาะรถต่ำหั้นนะบ่สามารถที่จะไปต่อได้บางทีสิโค้งกลับก็บ่มีผู้จัดระเบียบรถก็เฮ็ดให้การโค้งรถมันยากเนาะคันว่าสิไปต่อก็ยันรถตายและก็เฮ็ดให้เกิดความสับสนอลเวงอยู่ในหั้นเนาะและอีกอย่างนึงเนาะก็เห็นน้ำใจของคนลาวเนาะที่ว่ามีรถยกรถยกที่ว่าไปลากรถความฟากหั้นนะก็มีผู้บริการฟรีเนาะก็คือช่วยเหลือกันน้ำใจอันนี้น้ำใจคนลาวเฮาช่วยกันแต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็เอาไปแก้ความน้ำเนาะแต่ว่าเก็บในราคาที่ย่อมเยาก็คือคันนึง สิบพัน กีบอันนี้ก็สมเชยเนาะสมเชยน้ำใจเพราะว่าผู้ที่ว่าขับรถจักรนี่ก็จะยุ่งยากลำบากเพราะว่าขับรถลงน้ำส่วนใหญ่แล้วหัวเทียนจะบอดและก็อีกอย่างนึงก็คือคลื่นที่มาจากรถใหญ่มันเฮ็ดให้เกิดผลกระทบเนาะคันว่าผู้เฒ่าแน่หรือว่าผู้หญิงแน่มีเด็กน้อยนำแฮงเป็นตาแบบว่าสิว่าไดเป็นตาย้านเนาะอันตรายเพราะว่าคลื่นที่มาจากรถสิบล้อหรือว่ารถแกดินนี่นะมันแห้งเนาะขนาดเฮาลงไปถ่ายอยู่หั่นเฮาก็ยังรู้สึกว่ายืนบ่อยากเที่ยงย้อนหยังย้อนคลื่นมันแห้งโดยเฉพาะรถที่สวนทางพร้อมกันเลยนะคลื่นแห้งๆขึ้นฉะนั้นเนาะท่านใดที่ว่ากำลังจะเดินทางพยายามศึกษาเส้นทางว่าทางใดที่มีน้ำท่วมให้หลีกเว้นเนาะเพราะว่าบ่อยากให้เสี่ยงถ้าว่ารถเตี้ยเนาะรถเก๋งนี่เนาะแนะนำบ่อยากให้ไปคือรถเฮานี่แหละก็เพคือกันเนาะแล้วก็ได้เสียเงินถามว่าคุ้มบ่รายได้ที่จากไปถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งบ่คุ้มแน่นอนเนาะอ่าบ่บ่ได้ฮอด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่เสียหายไปซ้ำรวมทั้งค่าน้ำมันเนาะก็บ่เป็นหยังพยายามอัปเดตเหตุการณ์มาให้พี่น้องได้เบิ่งและทั้งหมดก็คือสิ่งที่เฮาอยากจะนำเสนอในมื้อนี้หวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆและอยากให้ทุกคนออกความคิดความเห็นหรือว่าแนะนำแนวทางวิธีการแก้ไขหรือว่าฝากความเป็นห่วงเป็นใยผ่านรายการของเฮาก็ได้เนาะ และในช่วงนี้สำหรับท่านใดที่ว่าอยากจะหนีน้ำท่วมไปเที่ยวเนาะแนะนำให้ไปเที่ยวที่น้ำกัดยลป่าอยู่เมืองไซแขวงอุดมไซไปพักผ่อนหย่อนใจเนาะเพราะว่าอยู่หันเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่ว่าสร้างขึ้นในเขตป่าสงวนสำหรับคนที่ว่าต้องการหนีความเครียดต้องการจะผ่อนคลายฟอร์แมตความเครียดต่างๆอย่าลืมไปพักผ่อนหย่อนใจที่น้ำกัดยลป่าเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของเราอยู่แล้วเนาะหรือว่าท่านได้คิดว่ามันไกลเนาะก็ไปเที่ยวที่น้ำเปียนยลป่าอยู่ใน นครหลวงเวียงจันทน์นี่แหละอยู่เมืองปากเงิมเนาะห่างจากนครหลวงเวียงจันทน์เพียงแต่เจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรอันนี้ก็เป็นที่พักในเขตป่าสงวนและก็มีกิจกรรมอื่นๆที่บ่อนอื่นบ่มีอย่าลืมไปพักผ่อนหย่อนใจที่น้ำกัดยลป่าและน้ำเปียนยลป่า และอีกหนึ่งสปอนเซอร์เนี่ยจะดีก็คือเครื่องดื่มแม็กคิงและโกสปอร์ตเนาะสำหรับท่านใดที่ว่าเฮ็ดเวียกงมเงาเฮานอนหรือว่าเฮ็ดเวียกแล้วมันบ่สดบ่ชื่นก็อย่าลืมเติมพลังด้วยเครื่องดื่มโกสปอร์ตและก็เครื่องดื่มแม็กคิงตอนนี้เพิ่นกำลังวางตลาดอยู่เนาะสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าของคนลาวผลิตเพื่อคนลาวและก็ยังให้คนลาวได้ลิ้มลองอย่าลืมสนับสนุนเพิ่นแน่และสำหรับท่านที่กำลังเบิ่งรายการเฮาอยู่ถ้าคิดว่ารายการเฮามีสาระหรือว่ามีประโยชน์อยากส่งเสริมอยาก support อยากให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพราะว่าการกดติดตามช่องถือว่าเป็นช่องทางเดียวแท้ๆเนาะที่ว่าจะเฮ็ดให้ทีมงานเฮามีรายได้และมีกำลังใจในการผลิตรายการดีๆออกมาเรื่อยๆและสิ่งหนึ่งที่เฮาอยากฝากก็คือรายการใหม่ของเฮาชื่อรายการ The Fact เนาะซึ่งว่าจะเป็นรายการลูกของรายการ Time to Share อยากเฮ็ดควบคู่กันอยากให้ทุกท่านได้ทันเหตุการณ์อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานเฮาและก็ support เฮาโดยการไปกดติดตามช่อง The Fact เนาะเป็นช่องใหม่ของเฮาอันนี้ก็จะขอบใจล่วงหน้าเนาะเพราะว่าตอนนี้ช่องกำลังเปิดใหม่ก็ยังบ่มีผู้ติดตามหลายและท่านใดที่ว่าอยากรู้จักกับเฮาเป็นการส่วนตัวหรือว่าอยากโอ้ลมทักทายกับเฮาเป็นการส่วนตัวก็อย่าลืมเด้อ ทักมา Facebook ที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้ขอขอบใจสำหรับการติดตาม
Subscribe for more video.